พิเชษพิเชษเนตรบุตรไปแล้วลูกนี้ไม่ผ่านนะครับผู้สามตัวยังตามที่สกัดออกไป แหม่ โค้ชก็มันนะครับคนดูก็มันนะครับแถมโค้ชกยิ่งมันใหญ่เลยเหงื่อย้อยติ๋งๆเลยพี่น้อง <laughs> กับลูกนี้จะเป็นลูกทุ่มนะพิเชษเนตรบุตรทุ่มยาวมาหน้าประตูจังหวะโอ้โหลูกนี้ ไม่ได้นะครับลูกนี้แหม่ เกือบไปแล้วนะพี่น้อง ลูกนี้จะเป็นลูกฟาวตั้งเตะนะครับกลางประตูเลย ลูกนี้โยนยาวออกมา ณรงค์ชัยนะครับสกัดออกไป นี่ก็กัปตันทีมของหมู่สามนะครับเนี่ย รู้สึกจะเป็นผู้ช่วยด้วยไม่ใช่ท่านรอง อ๋อ เบอร์สิบสองเนี่ยนะ
นี่แหละผู้ช่วยผู้ใหญ่ดำละผู้ใหญ่ดำมายิ้ม
มือขวาหรือมือซ้าย
ขวาเลย
<laughs> กับลูกนี้มาอีกแล้ว หมู่สามนะครับยังได้บอลอยู่นะครับลอดเส้นไต่มาเลยยังไม่ออกลูกนี้โยนแล้วไปประตูว่าไงโอ้โหแย่งกันเกือบไปแล้ว นะครับประตูเจ็บหรือเปล่านะดูดูด้วยดูด้วย
เอาดูประตูที่เร็ว
ลูก
เอาผู้จัดการทีม นะครับเอาดูที่
ลูกลูกบอลกระแทกแล้วมั้งสงสัย เอาดูหน่อยนะครับโค้ชช่วยดูหน่อย มาวิ่งไงวุ่นเลยอบตก็วิ่งไงวุ่นเลยเอาดีดีดีครับช่วยกัน
ครับก็
<laughs> ฝนตก
ขอบอกเลยนะครับ คู่นี้ ไม่มีการเรียกว่าต้องหาผู้ชนะให้ได้นะครับถ้าเสมอในเวลา ยิงจุดโทษทันที
แน่นอน กับการจัดอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วต้องขอบพระคุณไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควนะครับจัดปากแควครับครั้งเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ครับจะสังเกตได้ว่าหมู่ที่เก้าเนี่ยจะใช้ใช้การต่อบอลเอา